สวัสดีครับไม้ตีรังบ้านนกแอ่นจากร้านณรารังนกนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชม ไม้ตีรังนะครับซึ่งอยู่วันนี้อยู่ในกระบวนการที่เรากำลังจะจัดส่งให้กับลูกค้านะครับตอนนี้กำลังขึ้นไม้ นะครับไม้ชุดนี้เป็นไม้สยาแดงจ้อยนะครับหรือไม้สยาแดงแบบประสานคำว่าประสานก็หมายความว่าใน1แผ่น4เมตร นะครับอาจจะมี2จุด3จุดที่เป็นรอยต่อ นะครับเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นนะครับ หลายท่านมีความกังวลนะครับว่ารอยต่อเหล่านี้จะไม่แข็งแรงนะครับต้องบอกทุกท่านเลยว่าไม่ต้องห่วงหรือไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะเทคโนโลยีการต่อหรือการจ้อยไม้สมัยใหม่เนี่ยจะมีความคงทนแข็งแรงไม่แพ้ไม้เต็มแผ่นเลย นะครับ แล้วที่สำคัญคือชุดนี้ทั้งหมดเป็นไม้สยาแดงแท้ๆ นะครับแล้วที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือทุกแผ่น นะครับทุกแผ่นเนี่ยผ่านการอบแห้งอย่างดี การอบแห้งก็คือเป็นไม้ที่สามารถป้องกันเชื้อราได้ดีมาก นะครับแล้วทุกแผ่นจะมีความตรงสังเกตไม้นะครับจะมีความตรงไม่บิดงอนะครับร่องก็เซาะให้8ร่องแบบมาตรฐานอินโดนีเซีย ครบชุดนะครับชุดนี้ถือว่าเป็นไม้สวยมาก นะฮะ สยาแดงแท้ๆนะครับไม่แพ้ไม้เต็มแผ่นเลยนะครับ เผลอๆนี่ยังสวยกว่า นะครับแต่ที่สำคัญคือท่านคัดไซส์ทั้ง4เมตรได้หมดเหมือนชุดนี้ลูกค้าต้องการ 200-300 แผ่นเนี่ยนะครับ เอาเป็น4เมตรล้วนๆเลยไม่มีคละนะครับไม่มีคละ2เมตร3เมตร4เมตรอะไรอย่างนี้ไม่มี นะครับเลือกลูกค้าเลือกมา100แผ่นก็ได้100แผ่น นะครับเลือก200 300 1000แผ่นก็ได้1000แผ่นนะครับ4เมตรล้วนๆนี่นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องความคงทนนะครับไม่ว่าจะเจอความชื้นยังไงในบ้านนกเนี่ยรอยต่อไม่มีปัญหา นะครับ นวัตกรรมสมัยนี้หมดห่วงได้เลยนะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่กำลังทำบ้านนกหรือสนใจทำบ้านนกต่างๆนะครับทีมพี่ๆ consult ต่างๆที่ต้องการไม้เนี่ย ตัวนี้ผมว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก นะครับและตอนนี้กำลังได้รับความนิยมสูงมาก ในกลุ่มของการสร้างบ้านนกนะครับ เนี่ยนะทางร้านบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะครับ6ล้อ10ล้อ ไปส่งทุกจุดถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจสอบถามก็พูดคุยโทรเข้ามาได้ นะครับ สยาแดงแท้ๆนะครับ อบแห้งทุกแผ่นเซาะ8ร่องแบบมาตรฐานอินโดนีเซีย ไม้ตรงไม่คดงอ นะครับ การอบแห้งก็คือการ สามารถที่จะป้องกันเชื้อราได้ดี นะครับประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อราได้เยี่ยมเลยนะครับถ้าผ่านการอบแห้ง นี่นะฮะ สยาแดงแบบจอยหรือแบบประสานนะครับ สนใจสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ร้านณรารังนก นะครับ เบอร์ไลน์ตามนี้นะครับ จัดส่งทั่วประเทศ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับไม้ชุดนี้ นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ